สวัสดีวันจันทร์จ้ะพี่จ้าเป็นวันที่หลายคนต้องไปทำงานแน่เลยเนาะแต่ก็มาจ้ะมาเจอกับเจนิดอีกแล้วเนาะกับทุน100 บาทกับ Lucky Neko จ้าก็เช่นเคยนะจ๊ะคลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้เจ๊ด้วยเด้อด้วยการกดไลค์เนาะง่ายๆเลยกำลังใจ ไปจ้ะ ขอเล่นเกมไว้นะจ๊ะ เดินที่ bet 3 บาทก่อน auto หมุนไปสัก30โยกก่อนจ้ะพี่จ๋าดูลายเกมเนาะ วันนี้เจ๊ก็มาในเวลา 9:13 น.นะจ๊ะเวลาเทพที่คิดเอง ก็มา วันนี้ก็เอาทุนมาน้อยหน่อยนะจ๊ะเพราะเป็นเติมแรกของวันนะจ๊ะเติมมาก็เปิดด้วย Lucky Neko ไปเลยมาขอเปิดด้วยทุนน้อยดูลายเกมสำหรับ Lucky Neko วันนี้ไปก่อนเนาะ ใครที่ยังไม่ดูคลิปเมื่อคืนเจ๊ก็ ฝากกลับไปดูด้วยนะจ๊ะเนาะแต่ไม่ดูก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะแต่ว่ากดไลค์ให้กันก็ยังดีนะจ๊ะพี่จ๊ะ ยังไงเอ่ย30โยกโอ้โหเดินมาจนครึ่งทางจะหมดรอบแล้วจ้าเป็นสั่งว่าไง แต่ปกติแบบเติมแรกจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะจ๊ะเนาะไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหมนะ100เหลือ50ยังไงก่อน โอ้ my god หมดรอบจ้า ปิดท้ายด้วย14 บาทเอ้ยยังต่อมีคอมโบ6 บาท ไปจ้ะหมดรอบจ้ะ ยังไงก็อยู่เป็นเพื่อนกันจนจบคลิปนะจ๊ะพี่จ๋า หรือใครขออยากดูทุนเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกมาเด้อป้าบอีก27 บาท แมวทอง ก็ไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวังนะจ๊ะแต่คอมโบต่อเนื่องมา กะว่าจะพากมันๆหน่อยยังไม่หยุดอีกสวย ไปเลยจ้ารางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนบักเอฟนะจ๊ะพี่จ๋าเมกะ132เลิศสวยงามพระราม7ยอดจ้ะ โอเคจ้ะปะ5 บาท ปราบเขาให้ ดอกนี้ว่าไงจ้า13 บาทอุ๊ยสวยอยู่ไป66ปราบเขาให้10 บาท50 สตางค์อุ๊ยดอกนี้ต่ออีก17 บาทจ้ะพี่จ้า มันได้อย่างนี้สิต่อเนื่องเอ้า ไปเลยรางวัลก้อนโตก้อนใจจ้ะพี่จ้า113 บาท50 สตางค์ วันนี้ก็กะว่าจะแบบเล่นไล่หลายๆเติมหน่อยเนาะเพราะว่ามีเวลาโอเคปะ10 ยก เจมา ยังไงยังไงลงไหมเอ่ยบาลงจ้า รอบนี้ยังไงได้โปรดเอ้ย ไปเลยจ้า โอ้ my god ลงเบ็ด5 บาทโอเคจ้าสวยงามพระราม7ยอดอยู่นะเมื่อคืนคลิปเมื่อคืนโอ้โหอุตส่าห์ซื้อขาดทุนอุตส่าห์เข้าฟรีเกมก็ยังไม่ค่อยได้อีกโอ้ย จะบ้าตายรายวันนะจ๊ะมาเองก็มาลุ้นกันนะว่าวันนี้ เขาฟรีเกม จะได้ไหมกอดกับเบ็ด5 บาทนะจ๊ะแต่ก็อย่างที่บอกไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวังนะจ๊ะพี่จ๊ะ เอมา16 บาท ไปต่อไหมเอ่ย ปาบ7 บาท อุตส่าห์เข้าฟรีเกมนะจ๊ะ เอ้ย14 บาท ว่าไง3 บาทต่อดอกนี้28 บาทจ้ะพี่จ๋า เอ้ยไปไปใกล้หมดรอบแล้ว ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยแบบเมื่อคืนไหมเอ้ยส่อแววอยู่นะ วิเบพัดไปใจกับเค208 บาทต่อ8 บาทจ้ะ อีหยังสวยงามพระราม7ยอดอยู่ ไม่กะ ไปจ้ะ เก็บเล็กผสมน้อยนะจ๊ะโอเค374 บาท50 สตางค์อุตส่าห์เข้าฟรีเกมไม่ได้แย่นะจ๊ะ ไป ยังพอมีลุ้นเนาะวันนี้เปิดมาได้สวยอยู่ ปกติเติมแรกเปิดมายืดเยื้อเนาะ เอ้ยหมดรอบหมดรอบ ช่วงนี้เล่นเกมอะไรกันเอ่ยหรือเล่นลัคกี้ทุนเท่าไหร่กันเอ่ยบอกเจ๊หน่อยนะ บอกบุญหน่อยถ้าเล่นได้ก็จะไปตามนะจ๊ะ <laughs> ถ้าเล่นไม่ได้ก็อีกเรื่องเนาะ อุ๊ยแซลมอน18 บาท 10มาจ้ะ โอเคจ้าขอเดินไป7นะ แล้วก็ออโต้10โยกไปก่อน วันจันทร์แล้วเนาะปุ๊บปับเดี๋ยวก็เสาร์อาทิตย์เดี๋ยวก็จันทร์วนลูปจะสิ้นเดือนอีกแล้ว แป๊บเดียวก็จะหมดเดือนกุมภาแล้วนะมาวันที่20แล้วเนี่ย ไวอยู่เดือนนี้มีแค่28วันอีกอะ10มา เคว่าไง2บาทโอ้ my god เจต่อเอ้ยไม่ถึงบาท เจมาจ้า บาปเขาให้4บาทเบ็ด7เคมา89บาทคอมโบได้อยู่ใบพัดใบใจต่อ126บาทจ้ะพี่จ้าสวยงามพระราม7ยอดรางวัลก้อนโตก้อนใจก้อนบักเอฟ219บาทจ้ะพี่จ้ามายังพอมีลุ้น กะว่ามันอยู่นะวันเนี้ย เป็นวันที่ดือ61บาทว่าไง10ว่าไง ก็50บาท40สตางค์จ้ะ ไปจ้า สวยงามพระราม7ยอดอยู่ปะ อุ๊ย ป้าบดอกเดียว378โอ้โหสาหร่ายกับแมวทองคูณขนาดนี้เด็ดดวงพวงมาลัยที่สุด super mega ไปจ้ะ โอเค ขอเดินไป10แล้วก็ auto 10ยกไปก่อน เดี๋ยวนี้ไม่กล้าเดิน auto เยอะนะ เมื่อคืนเดินเยอะมาได้โอ้ ไง10โยกก็หมดไวอยู่24มาต่อไว้ยก2ปาบ96บาทจ้ะ ว่าไงสามารถ ต่อ12หยุดไหม ต้องหยุดไหมก่อน เจมาจ้ะ บอเบรกบอเอียง ว่าไงเบ็ดสิบเป็นตับไหว แต่ก็ขอลองเสี่ยงอีกสักนิดเผื่อจะมาเนาะเบ็ดต้อง10บาท หมดไวอยู่ <gasps> โอ้ my god มาไหวกันลงจ้ะ ลงด้วย7 บาทกับเบ็ด7เลยมา ว่าไงดอกนี้8 บาท เคมาจ้าจ่าย2 บาทโอ้ my god เอมาพอได้อยู่4 บาท มาได้บ่เสีย ตอนนี้เสียแล้วอะ บอหยุดอีกแล้ว หรือว่าค่ายจะทำให้ตื่นเต้นแค่ตอนแรกๆเนาะ แล้วก็ดูดเอาหรือเปล่านะจ๊ะ เคคิงวาย2 5 บาทโอ้ my god ว่าไงดอกนี้14 บาท ไปต่อแซลมอน14 บาทเดี๋ยวจะวูมาก โอเคจ้ะปะบ่ไหวก็ลงเนาะ แล้วก็ขออนุญาตซื้อไปเลยจ้าการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงโอ้โหเข้าไปเลย14โยกแบบงงๆมา มีความกล้าได้กล้าเสียนะเมื่อคืนซื้อแล้วขาดทุนวันนี้มาดูกันว่า จะเป็นแบบเมื่อคืนไหมเอ้ยแต่ขอร้องเหอะอย่าเป็นละเนาะ ให้มันได้สักวันให้มันคุ้มค่าแอร์หน่อย ดอกนี้ แต่งงนะแบบ14โยกแบบลงพร้อม รู้เรื่อง28 บาทถ้ามีตัวคูณมานะเมื่อกี้ ไปจ้ะ โอ้ยคูณ6ว่าไง10โยก เอมาคูณ8 19 บาทจ้ะ เคคิงของเรา19 บาท เป็นตาลุ้นว่ะ ปราบเขาให้ต่อจ้ะอย่าหยุดยั้ง ดอกนี้เอมา28 บาท ปรับเบ็ดเพื่อซื้อนะจ๊ะแบบ แบบ เบ็ดเยอะกว่านี้ก็บ่มีตังค์แล้ว วิ แตกในไม่กอดยังไงเอ้ย เมื่อกี้ถ้าหยุดนะฮาเลยมานิดหนึ่งวิ่งตันเลิศ หมดรอบหมดรอบเคลงกอด70ว่าไงหมดรอบจ้า ลงไหมมาลงจ้าโอเคจ้า14โยกของเราได้มาเท่าไหร่โอ้ my god อ๋อ อหย่างกอดเป็นแต่แบบมาขออนุญาตไม่พูดเยอะ8 บาทไป ซื้อก็มา work เหมือนเมื่อคืนเลยอะ ไป ไม่เป็นไรเนาะเราก็ยังสู้ต่อไปนะจ๊ะ โอ้ยแซลมอน ปาบ36 บาท เอ้ยดอกนี้156 บาทปาบเขาให้เคคิงไม่ใช่คิวสิเคคิงต่อไปจ้า รางวัลก้อนโตก้อนใจ166 40 สตางค์จ้ะพี่จ้า อุ๊ยดอกนี้มาสวย ปาบ264 บาทสวยงามพระราม7ยอด ไปจ้า เป็นไง ซื้อไม่ได้กดเอาก็ได้ไหม เหมือนเมื่อคืนเป๊ะซื้อบะได้ตอนซื้อคือบะได้แต่พอกดมือเล่นเบ็ดธรรมดาเอาได้เฉย เราก็อยากจะลองซื้ออีกดูเนาะแบบเพื่อความแน่ใจเนาะพี่น้อง ปกติคนเรามันทำอะไรครั้งเดียวมันก็ไม่มั่นใจหรอกมันต้องซ้ำสอง ซ้ำสามเนาะ ตอกย้ำ <laughs> เอ้ยไปจ้ะวิเคคิงมา ปาบ19 บาท ไปต่อไหม หยุดจะหยุด หยุดจ้ะ ไปอย่างเปื่อยๆเอื่อยๆเนาะมาเค28 บาท ไปต่อ วันนี้ก็แบบเติมมา100เนาะ เพื่อที่จะหาทุนนะจ๊ะเพื่อที่จะเติมเรื่อยๆเนาะ พักเบรก เปลี่ยนเกมนะจ๊ะ เอ้ย เจมา1 บาทโอ้ my god ฟรีเกมยังไงดอกนี้ ได้โปรดบาลงแบบ ช็อตฟิลมาก บาทไม่ถึงบาทก็แล้วแต่ ดอกนี้ว่าไง3 บาทดอกเมื่อกี้ไม่ถึงบาทดอกเมื่อกี้ไม่ถึง3 บาท ดอกนี้230ดอกเดียวรู้เรื่องสวยงามพระราม7ยอดรางวัลก้อนโตก้อนใจ ไปจ้ะได้ลุ้นต่อ ขออนุญาตไปข้ามไปที่20ข้ามไวมาก อุ๊ยสวย ว่าไงดอกนี้200เป๊ะพี่น้อง ต่อเบ็ด20ไม่ทำให้เจ๊ผิดหวัง เด็ดดวงพวงมาลัย ไปต่อไปต่อว่าเอ้ยต่อเนื่องต่อเนื่อง ให้มันกับเขาหน่อยเวลาพักเวลาเล่นน่ะ632 บาทจ้ะ ดีนะมีความกล้าได้กล้าเสียค่ามาเบ็ด20โอเคไปออโต้หมุน เอาคืนแล้วล่าสุดบ่หยุดแล้ว ออโต้หมุนบ่ไหวแล้ว ยังไง6บาทลงต่อไหม12บาทไปต่อสิมา อีก คิดว่าจะมีต่อดอกนี้ว่าไงเอ้ย80บาทจ้ะพี่จ๋า วายช่อง3 2บาทงงอยู่มา free game รอบนี้เจ้าพ่อ scatter ลงไหมไม่ลง ยังไง ไปจ้ะ หมดรอบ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  เอ้ยพี่น้องโอ้ my god เขาแบบไม่ต้องลุ้นเขาแบบงงๆเขาแบบไม่ต้องเรียกร้องเรียกหามา แล้วเขาเบ็ด20ด้วยนะประเด็นกับ12โยก ไปจ้า9แล้วเหลือ9แล้วยังไงดอกนี้ต้องให้แล้วไหม96บาท เลขบอมัก ต่อไหม แล้วแกควรจะให้ไหมอุตส่าห์เขา free game นะจ๊ะ ยังไงเอ้ยรอบแรก free game ก็บอให้648 บาทมันต้องอย่างนี้สิจ้ารางวัลก้อนโตก้อนใจ สวยงามพระราม7ยอดจ้ะ ดอกนี้เอ้ย หมดรอบหมดรอบเคคิงลงก่อนปิดท้ายด้วย768ไหม แมวทองลงต่อปาบ ไปจ้ะ รางวัลก้อนโต หยุดไหม เมกะสวยงามพระราม7ยอดจ้ะ มาดูยอดรวมกันนะจ๊ะอุตส่าห์เขา free game 12 ยกกับ bet 20 1,512 บาทจ้ะพี่จ้าสวยงามพระราม7ยอดที่สุดคุณได้ไปต่อนะจ๊ะแต่เชฟว่าเจ๊พอก่อนทุนมา100ได้กำไรอยู่ 2,797 บาทก็คือ เป๊ะปังมากนะจ๊ะคุณได้ไปต่อแต่ยังไงก็เว้นช่วงไปเล่นเกมอื่นก่อนเนาะแล้วให้กลับมาเล่น Lucky Neko นะจ๊ะยังไงวันนี้ก็ ถือว่าได้ กำไรได้ทุนไปเล่นเกมอื่นแล้วแหละนะจ๊ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้เจ๊ด้วยการกดไลค์คลิปด้วยเด้อพี่น้องยังไงวันนี้ก็ต้อง ลาตัวไปก่อนนะจ๊ะพี่จ๋า